ครั้งนี้นะคะเราทำการทดลองโดยใช้น้ำดื่มไอวอเตอร์หรือน้ำดื่มอัจฉริยะนะคะมาทำการล้างนะคะล้างอะไรล้างแครอทนะให้กระต่ายหรือเปล่าไม่ใช่ล้างแครอทที่ซื้อแบบออร์แกนิกมานะก็คือจะมาดูซิว่าความสามารถของเขาทำอะไรได้บ้างนะคะให้เพื่อนๆคิดตามนะว่าการล้างแช่น้ำไอวอเตอร์เนี่ยกับแครอทครั้งเนี้ยนะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคิดในใจนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าเราแช่เนี่ยนะคะจริงอยู่ว่ามันเป็นออร์แกนิกนะแต่จะให้ดูว่าเราแช่ไว้ อ่ะเดี๋ยวเราหยิบขึ้นนะ ล้างไปก่อนรอบแรก2รอบนะ นี่ และอันนี้เราก็แช่ทิ้งไว้เป็นไง โอ้โห สารพัดเลยนะคะ หลายคนที่ยังไม่ได้รู้จักน้ำไอวอเตอร์หรือน้ำอัจฉริยะนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะก็อยากจะให้ดูนะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่เป็นไง นี่คือเดี๋ยวเอาแก้วตักอยู่ นี่คือสิ่งสกปรกที่มันตกตรงก้นนะให้เพื่อนๆดูนะ แล้วถามว่าทำไมเขาถึงทำได้ขนาดนี้นะก็คือ น้ำไอวอเตอร์มีคลื่นสั่นสะเทือนนะคะหรือ vibration ที่สามารถสั่นสะเทือนเอา ไอ้พวกขี้ดินพวก ที่มันมากับตัวแครอทนะคะ ตกลงไปที่น้ำนะคะเพราะฉะนั้นน้ำแรกนะคะเราล้างถ้ารู้ที่มาเนี่ยเราก็ล้างสักรอบสองรอบนะคะแต่ถ้าไม่รู้ที่มานะเราล้างหลายๆรอบแล้วเราก็ทำการแช่เพื่อขจัดออกนะคะเห็นไหมการทดลองนี้ก็จะเห็นตัวอย่างได้ว่า เอ้ยน้ำเนี่ยแล้วถ้าคิดดูนะคนที่ซื้อผักมาแล้วล้างแบบ ขอโทษนะล้างแบบลวกๆส่งๆอ่ะไม่ได้พิจารณาไม่ได้ใส่ใจอ่ะคุณล้างอ่ะแล้วคุณกินอะไรเข้าไปอ่ะนี่ขนาดเราล้าง2รอบแล้วเราก็แช่นะเห็นไหม คือจะบอกว่า <laughs> มันดำมาก นี่ เป็นน้ำชาเลยนะคะนี่คือสิ่ง ที่ปนมานะคะ แล้วถ้ากรณีเราซื้อผักผลไม้ที่มันมียาฆ่าแมลงสารปนเปื้อนยาปราบศัตรูพืช ประมาณนั้น แล้วเราไม่ได้ทำการล้างอย่างนี้นะเท่ากับจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะเพราะฉะนั้น น้ำไอวอเตอร์คุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถขจัดสารปนเปื้อนออกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะตามคู่มืองานวิจัยแต่ว่าครั้งนี้เราอ่านคู่มืองานวิจัยมาเยอะแล้วไงแต่ว่าทำให้เห็นแบบเป็นภาพที่จับต้องได้นะว่าเฮ้ยมันสามารถ เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเรียกมันสามารถเขย่าแล้วแฝงออกได้อารมณ์เหมือนกับเราเอาอะไรนะ ต่างหู แหวนเพชรไปขึ้นตาชั่งที่ร้านแล้วให้เขาทำความสะอาดอ่ะสั่นสะเทือนสั่นสายมากลับมาไปเงากิ๊กแต่สิ่งสกปรกเนี่ยมันหลุดออกเพราะว่าเกิดจากการสั่นสะเทือนเองนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือน้ำไอวอเตอร์มีคลื่นความถี่นะคะ ที่สามารถขจัดสารต่างๆออกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องใช้น้ำไอวอเตอร์ในการล้างผักผลไม้แล้วก็ดื่มเข้าไปในร่างกายเพื่อให้สอดคล้องสั่นสะเทือนกับพลังงานนะคะ หรือคลื่นที่อยู่ในร่างกายนั่นเอง